อุ้ยอ่ะอุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห น้ำกระจายครับผมดูดูดูอะไรอยู่ในรอบอุ้ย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  ของใหญ่ครับ <laughs> อุ้ย ทำไมรอบมันกระเด็นออกมาข้างนอกเนี่ย อุ้ย โอ้โห นู่นครับผม <laughs> ปลาสาตายขาวเลยนะครับดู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 อะไรอยู่ในรอบอุ้ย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  ของใหญ่ครับ <laughs> แจ๋วอีกแล้วนะครับ แม่ หลังแรกมาฟุกเลย โกที่แรกนะครับผมใส่ไว้ตอนนั้นน้ำ ท่วมหลอบนะครับ สามวัน <laughs> หลอบยืนบกเลย มาครับเดี๋ยวมายกดูกัน มาดูกันครับ โอ้เสียดายปลาสานะครับของหลายตัว ตายหมดเลยอุ้ย โอ้มีปลาช่อนด้วยครับ โอ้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  อุ๊บ อืม ฮ่าฮ่า โอ้ ตัวครับผม ส่วนปลาช่อนตัวนี้ผอมนะครับ เดี๋ยวปล่อยคืน ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ่นหลังต่อไปเลย หลังแรกก็แจ๋วสุดยอด ดูลูกนี้ครับผม อยู่บนบกเลย น้ำแห้งเลยนะครับ มีอะไรหรือเปล่า ก็ หมายนี้นะครับผมใส่ไว้ทั้งหมดสองหลัง นี่ อันนี้หนึ่งหลังนะครับแล้วก็นู่นตรงนู่นอีกหลังนะครับ เห็นทุ่นนู่นครับ ต้องย้ายครับผมอุ้ยมีตัวด้วย อุ้ยมีครับมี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 นี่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  โอ้ฮ่า มีครับผม มีปลากระสงอยู่สองตัวครับ มาครับมาดูหลังสุดท้ายกัน มีตัวนะครับดำๆไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร มีนะมีนะครับ อุ้ยอ่ะอุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห น้ำกระจายครับผม อือหือ <laughs> สุดยอดอ่ะ หลังแรกนี่ โอ้ย สุดยอด หลังนี้ยังหมาน โอ้โห อืม ดีครับผม โอ้โหคู่นี้ยังใหญ่เลย <laughs> สุดยอดครับ สุดยอดครับผม นี่